สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีท่านผู้ชมวันนี้มาไหว้แม่ตะเคียนที่นี่ วัดปราสาทนะครับ ก็วันนี้เอาของมาไหว้ที่นี่ท่านผู้ชมเนาะก็ตามที่คุณวรพัฒน์นะครับ ก็เอาของมาไหว้ที่นี่นะครับ ก็ถูกเลขที่นี่นะครับ91ท่านผู้ชมเนาะก็ โอนเงินมาให้ซื้อของไหว้ท่านผู้ชมวันนี้ จริงๆเขาต้องการต้องเป็นส้มนะส้มแต่เราเอาส้มโอมาเลยท่านผู้ชมเนาะ
ใหญ่ไปเลย
ลูกใหญ่ไปเลย
ดังๆไปเลย
ให้ปังๆเนาะเพราะว่าโชคใหญ่ไปในรอบหน้า ซื้อส้มโอกับขนมหวานแล้วก็ผ้าสามสีนะครับตามที่พี่เขาอยากจะได้
คนจะไปผูกที่ขอนที่ได้เลขใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราจะเอาไปผูกไว้ที่ขอน องค์ที่เรา ได้เลขกันนะครับ ก็คือเลข9 691เนาะหรือว่า091นั่นแหละนะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไหว้แม่กันเนาะบอกกล่าวแม่กันก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไหว้ถวายตรงนี้เดี๋ยวเราเอาผ้าสามสีไว้ฝั่งนู้นเนาะก็ตามเลขที่เราได้ให้ท่านผู้ชมไปเนาะก็เป็น691เนาะตามที่ขอนนะท่านผู้ชมก็วันนี้เดี๋ยวเราไปไหว้กับแม่กันก่อนท่านผู้ชมไปครับ
ไหว้แม่เนาะ
สาธุ
นะโมตัสสะขอกันนะครับนะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่ตะเคียนทองเจ้าเอ๋ย
แม่ตะเคียนทองเจ้าเอ๋ย
ยัง
อยู่หรือยัง
โชคลูกบ้าง
ขอลาภลูกบ้าง
สังขาตังโลกังกวิทู
สังขาตังโลกังกวิทู
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เครื่องถวายแม่เนาะเดี๋ยวบอกกล่าวก่อนปะอ่ะจะบอกกล่าวก่อนไหม
สาธุสาธุ ต้องขอขอบคุณเนาะกาแม่ตะเคียน ทั้งสี่องค์และแต่องค์ไหนที่เป็น องค์ที่ให้โชคแล้วแต่วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภอีกเนาะรอบที่ผ่านมาต้องบอกท่านผู้ชมทุกท่านเนาะเราได้เลขที่นี่ไปฝาก FC ทางบ้าน และบางท่านก็ได้โชคแล้วก็ซื้อของมาไหว้ถวายในวันนี้นะครับก็วันนี้เรามาแก้บนให้ FC ทางบ้านหนึ่งท่านที่มีการโอนเงินมาเพื่อ ผูกผ้าสามสีที่นี่เนาะวันนี้ผมคนส่องเลขกับบอกไอ้คนใหม่นะครับมาขอโชคขอลาภให้กับ FC ทางบ้านก็หวังว่าจะได้รับโชคในรอบต่อไปขอแม่ดลบันดาลโชคลาภเอสาธุ เดี๋ยวเราเอานี้ไปปักก่อนท่านผู้ชม
ยกเลยพี่ยก
สาธุ
ต้มปูมาเลย
อันนี้ก็คือของที่เราเอามาไหว้นะทุกคนนะ
นี่นะครับส้มโอเลยคือใหญ่ปังๆเลย
อันนี้ก็จะมีส้มโอนะครับชมกับผ้าสามสีนะครับมาไหว้ตรงนี้นะ สาธุ คุณวรพัฒน์นะก็ขอให้ได้รับโชคในรอบต่อไปด้วยเด้อสาธุสาธุ ตรงนี้นะ
ครับ
ไม่มีขาตั้งเหรอ ไว้ด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยวเราเอา ผ้าสามสีไปผูกกับฐานต้นแม่เนาะต้นที่ให้โชคเราเนาะที่ให้เลข6
691
91
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอานี้ไปผูกนะครับเอาไปผูกเนาะเดี๋ยวบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องมากลางคืน เรามาขอหวยเราต้องมากลางคืนใช่ไหมตอนเนี้ยเรามาแก้บนเราก็เลยต้องมากลางคืนด้วยท่านผู้ชมเอาไปผูกกันท่านผู้ชมไปครับ นี่ต้นนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาบอกกล่าวนี่ต้นนี้นะ ยังเห็นอยู่ไหมเพจ ยังเห็นอยู่ไหมตรงเนี้ย3ตัว ไม่รู้ว่ายังเห็นอยู่ป่ะเนาะตอนนี้เนาะเห็นไหม
ผมบอกกล่าวแม่เลยครับว่าเราได้นำ
ไม่รู้ว่าผูกไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
ได้ผูกที่หัวได้ที่ขอนะ
เหรอ
จะใหญ่ไปเหรอ
ไม่ขอนลงไปถึงใต้พื้นเลยนะ อุ้ย อุ้ย สาธุวันนี้ ลูกหลานมาแก้บนให้กับ FC ทางบ้านนะที่เขาอยากจะไหว้แล้วก็ท่านผู้ชมก็จะเป็นขอนนี้นะครับเป็นองค์นี้นะที่ทางเราจะผูกผ้าสามสีให้นะสาธุสาธุ เดี๋ยวดูเลขก่อนไหมล่ะพีเอสมีเลขไหมนะ
ต้องผูกให้เขาก่อนสิ
แต่ผูกค่อมไปเลยนะ
เห็นไหมล่ะ
ไม่ถึงนะสิ
ผมก็หาขอนผูก
เอา
หาขอนเนี่ยที่โดโดมาผูก ซ้อนกันเลย3 อัน จับปลา3 4เนี่ยแต่ก็พูดอย่างนั้นได้ไหมล่ะ
แต่ของเขาไม่ได้ไงเราจะมัดองค์นี้ไง
นี่ไงถ้าผูกอย่างเงี้ยให้ได้ไหม
ไว้ข้างกลาง
อย่างเงี้ย เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราหารอย หา
ไม่มีร่องเลย
เลย
ก็เดี๋ยวจะเผื่อเป็นเลขขึ้นมาตรงนี้อีกนะ เอาตรงไหน
นั่นแหละผูกอย่างนี้ไว้ก่อน ถ้าผูกตรงนั้นก็เดี๋ยวก็จะหลุด
หรือจะไปมุมนู้นล่ะ
ตรงนี้แหละแล้วให้เลขตรงนี้ก็ต้องผูกตรงนี้สิเผื่อจะได้ขอเลขชุดใหม่ จากแม่
ปังๆนะแม่เด้อรอบต่อไปสาธุสาธุ
เดี๋ยวพี่มงกำลังผูกผ้าสามสีอยู่นะ เดี๋ยวงวดหน้านะ เอา6 สี 6 ศอกเลยเนาะอีกงวดหนึ่งนี่ไป9 สี 9 ศอกเลย
สาธุ เอางี้เดี๋ยวเรามาลองเลขลองเล็งเลขกันดูไหมว่าจะมีเลขอะไรนะเมื่อกี้ผม คล้ายมีเลขอยู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ ก็อันนี้เป็นการแก้บนให้กับคุณวรพัฒน์ นะครับ คุณวรพัฒน์เนาะเดี๋ยวเรามาลองดูเลขนะทุกคนว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับไปดูเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
เห็นไหม
เดี๋ยวต้องไปยืนเล็งดูก่อน
เหมือนเขาได้เห็น
ไม่พี่เอ็ด ดูจากตรงนี้นะ ขอนเนี่ย ขอนนี้ เลข 9นี่ขอนเนี่ยเลข 9ขอนนู้นเลข 4เห็นหรือเปล่า
49 เอ้ย 94
9 กับ 4ดำๆเฮ้ยตรงบนนั้น
9 กับ 4 เฮ้ยตรงกลางเลย
เฮ้ยบนนั้นมีเลข 5ด้วยนะ ทุกคนเห็นไหม
ใช่ใช่ตรง 4มี 5ด้วย ถ้าเจาะจงไว้ที่อันเดียวเนี่ย โอ้นี่ไงนี่ 94ตรงกลางเลย
เออทั้งสองจุดเลยนะ
ใช่
เป็นหลุมทั้งสองจุดนะท่านผู้ชมเป็น
เป็นหลุมหลุมหนึ่งหลุม
9 กับ 4
9หลุมหนึ่ง 4
ใช่ขอนนี้จะเป็นเลข 9นะขอนนี้เป็นเลข 4ทุกคนเห็นไหม
แค่นี้แหละพี่ผมว่าอย่าโลภเลย สองตัวเนาะ สองตัว
ไม่แล้วมันมีตรงนี้ด้วยไงเนี่ยองค์อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยองค์ล่างฝั่งเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหม มันเป็นเงาเหมือนเป็นเลขอยู่
อ๋อพี่จริงๆแล้วองค์เนี้ยมันมีสามหลุมนี่อีกหลุมนึงฝั่งนู้น
ใช่ไงนั่นเลขอะไรริมเนี่ย
เหมือน 944เลยเนี่ยตัวนี้เหมือน
มันสี่ข้างๆอีกตัวนึงใช่ปะ
เออเนี่ยริมเนี้ยเนี่ยรูเนี้ย
ท่านผู้ชมองค์เนี้ยมี4อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะ เฮ้ยตรงนั้นเหมือน7
นี่
4เหมือนเนาะเหมือน4ตัวหนึ่งวะ ก็จะมันมีสีขาวด้วย
ตรงนั้น
องค์เนี้ยเป็นเลข 9องค์นี้เลข 4
แล้วก็ลงนั้นก็สี่ ด้านนั้นอ่ะ
พี่เห็นตัวนี้เลข 4หรือตัวนี้
ใช่แล้วสี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้อะ
ฮะ
ตัวนี้ปะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เออ ไอ้ตัว
ตัวนี้นะ
ใช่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 
ตัวเนี้ยเมื่อกี้เห็นตรงนี้เป็นเลข 4 4ตัวนี้ 4ตัวนี้เลข 9
ใช่ สี่แล้วก็ตรงนี้เป็นเก้า 944
ใช่
อาจหรืออาจจะมาเบิ้ลงวดนี้ก็ได้นะพี่ อืม
944 นะทุกคน
944 49เนาะ
โอ้สาธุสาธุ ปังๆให้ FC ทางบ้านได้รับโชคด้วยแม่เด้อ
นี่เก้าสีเลยเก้าสีเก้าศอกเลยคนนี้นะ
สาธุ
พี่พูดด้วยสิ
ปังๆอ่ะแม่วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะถ้าได้โชคงวดต่อไปเนาะก็จะให้ FC
ช่วยพวกเราเนี่ยช่วยกัน
ช่วยกัน บูชาผ้าเจ็ดสี
เจ็ดสีเจ็ดศอก
เจ็ดสีเจ็ดศอก มาถวายแม่เนาะ มาผูกขอนให้แม่อีกในรอบต่อไปนะก็ขอให้ปังๆในรอบนี้ด้วยได้แม่เด้อสาธุ
นะครับที่ผมบอกกล่าวแล้วนะครับได้เลข944นะครับ
ตอนนี้คือ 944 คือมองไกลๆอะ
ใช่ 944 ใช่
944หรือว่าเราจะเข้ามาดูใกล้ๆแถวนี้
ผมพอละ
เพราะว่า
ที่ดูเลย
เมื่อกี้เริ่มแรกอะมันมีบางตัวที่เห็นอยู่
เป็นเลขที่ตัวเล็กๆ
ใช่แต่เห็นเป็นเลขเนี่ยตรงเนี้ย เหมือน125 105หรือ125นี่มันเป็นร่องแตกๆอยู่ มันเป็นเลขอยู่เหมือนกัน แต่ก็จะเอาแค่เลขเดียวนั่นแหละเพราะว่ามันเมื่อกี้มาสะดุดตาต
งวดที่แล้วก็เลขเดียวนะว่าตรงนี้พี่มงก็ให้เลขเดียวอยู่นะ
อนที่ถ่าย ใช่ เฮ้ย แต่เอสมันมีเลข 0 09 อะไร ลองซูมมาดูดิ มี 0 มี 9 อะไรนี่ 093 ป่ะ นี่
กล้องผมเบลอซูมไม่
เข้ามาใกล้ดิ เดินเข้ามา เหมือน 093 นะทุกคน เดี๋ยวผมเข้าไปดูใกล้ๆ เนาะ 944 นะทุกคน เมื่อกี้เห็นมาไกลๆ นะ เป็น 944 เลยนะ บนไว้แล้วนะทุกคน ถ้าได้โชคยังไงก็ผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกนะครับ รอบต่อไปที่เราจะมาไหว้แม่ตรงนี้กันเนาะ อันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรพัฒน์นะครับ วรพัฒน์นะครับ ที่โอนเงินในการซื้อข้าวของมาไหว้บูชาแม่ในวันนี้นะท่านผู้ชม ไฟดับอะเอส เขาไม่ให้ส่องปะเนี่ย ปิดเลย ทุกคน กันทุกคน เห็นเป็นเลขอะไรบ้าง อ่ะ ทุกคนก็ตามนี้เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เรามองเห็นตรงนี้จะเป็นเลข 9 นะครับ เลข 4 แล้วก็เลข 4 เนาะ 944 นะครับ ตรงนี้นะครับ จุดนี้ เดี๋ยวเราส่องไปก่อนนะท่านผู้ชม ถ้าเห็นตรงไหนที่ชัดเจนเนี่ย เราจะส่องให้ดูอีกทีเนาะ ก็เมื่อกี้เห็นก็อยู่ประมาณนี้เนาะ 944 นะครับ โอเคเนาะทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันก่อนนะครับ ถ้าไหนที่ชัดเจนเราจะเน้นให้เลยนะทุกคน แต่เดี๋ยวเราก่อน เดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับ ท่านผู้ชม เมื่อกี้นี่ต้องบอกว่าตอนที่นั่งไหว้อยู่เนาะ ตอนที่นั่งไหว้อยู่เนี่ย ผมเห็นเลขอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นเลขอยู่ที่กระถางธูปตรงนั้นนะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะ มันเป็นเลขที่ค่อนข้างที่ว่า ผมว่ามันน่าจะชัดเจนสำหรับผมด้วยนะ เดี๋ยวลองส่องให้ดูก่อนนะ ชุดหนึ่งท่านผู้ชม ถ้ามองอ่ะ ถ้ามองแบบไม่ซูมอ่ะ เห็นเป็นเลข 670 เห็นไหม มองแบบไม่ซูมอ่ะนะ เดี๋ยวชี้ให้พี่ดูก่อนเลย เห็นปะ
เป็น 6
ท่านผู้ชม คือน่าจะเป็นตัวเล็กๆ หน่อยนะที่อยู่ในกล้องเนาะ ตัวนี้เป็นเลข 6 นะครับ
6 ชัด
ตอนนี้เลข 7 นี่เลข 0 670 แต่ถ้ามาตรงเนี้ยไม่เห็นเลย ถ้าจะยืนตรงนั้นนะเห็น 670
ชัดอยู่ ชัดอยู่
ชัดไหม เออ ทุกคน อันนี้มองเห็นตั้งแต่ตอนแรกๆ เลยนะที่แบบว่า
ถวายของใช่ไหม
ถวายของ ใช่ ตอนที่นั่งท่องอะไรเมื่อกี้ ก็เห็นเลย เห็นเป็นเลขนี้เลยนะครับ แต่ว่าในกล้องนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะทุกคนนะครับ
เดี๋ยวจะให้พี่มงเขย่าลูกปิงปองให้ได้ไหม
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเขย่า เอ้ย จับลูกปิงปองเนาะเขย่าเอาเลยนะ
เขย่า เขย่า เขย่า
คือให้แม่เลือกให้เลย
ใช่ ให้ดูที่เลขไหนออกมา กระทอกกระทอกให้ออกมาเลย
โอเคเนาะ สาธุ สาธุแม่
ลูกที่หนึ่งนะครับ
วันนี้คนส่องเลขกับบ่าวเอคนใหม่มาขอโชคขอลาภแม่นะ ดลบันดาลให้โชคลาภให้กับ FC ทางบ้าน เลขนี้เราไม่ได้จุดธูปเลขมงคลเนาะ เอาเลขนี้ไปนะครับ
เอาละ เอาละ สองตัวแล้ว
สองตัวเลย
เอาไหม หรือว่าจะเอาอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่ง เอาไปก่อน สอง อ่ะ ส่องให้ท่านผู้ชมดูเลย
ลูกแรกเป็นเลข 0 นะครับ เลข 0
0 นะครับ
0 นะครับ ลูกที่สองเป็นเลข 5 ครับ
เลข 5 0 กับ 5 มา
นะฮะ เอาเขย่าก่อน
อีกตัวหนึ่งจะเป็นเลขอะไรนะครับ สาธุแม่
ตัวเดียว อ๋อ นั่นแหละ
มาแล้ว ไปแล้วพี่เอสไปไหนแล้ว
เนี่ยอยู่ตรงนั้นแหละ 2
2
ใช่ 052
2 นะทุกคน 2 นะครับ 2 โอเคเนาะ เป็น 0
เป็น 0
052 052 โอเค ทุกคนเนาะ ก็จะเป็นเลขนี้นะ เลขนำโชคสำหรับผู้ชมทางบ้านที่รับชมคลิปวิดีโอของพวกเราเมื่อกี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราลองส่องที่ขอนหนึ่งเลขไปนะครับ เดี๋ยวไปขอตรงขอนแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมไปครับ ท่านผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้นี่ที่นี่นะ ขอนขาวโพลนไปหมดเลยท่านผู้ชม ต้องบอกว่าขอนขาวมากตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันก่อนท่านผู้ชมนะว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าขอนนี่ขาวหมดเลยทุกคนนะครับ นู่นขาวไปยันนู่นเลยทุกคน 090 สวัสดีครับผม วันนี้ไม่ได้สื่อสารนะแม่นะ นะครับ จะเดินดูเลขให้หนึ่งชุดท่านผู้ชม ไม่งั้นก็เราก็ได้เลขมาแล้วนะ สองชุดเมื่อกี้เนาะ ก็ไอ้เลขปิงปองอะ ถ้าท่านผู้ชมแบบไม่ได้ชื่นชอบตามที่เราให้ไปก็ไม่ต้องเอานะทุกคนนะ เพราะว่าอันนั้นก็จะเป็นการเสี่ยงโชคสำหรับพวกเราเอง เราก็จะไปแทงของเราเองนะทุกคน ส่วนตรงที่เราให้ท่านผู้ชมไปในรอบนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมดูตามที่เราบอกแล้วกันเนาะ ตอนนี้ผมเห็นเลขแล้วท่านผู้ชม อุ้ยชัดเจนนะท่านผู้ชม ดูดิ เนี่ย 193 เปล่า 193 ก็แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆ เปลี่ยนเป็นอีกเลขหนึ่งท่านผู้ชม ดูฝั่งนี้เป็น 193 เลย 193 หรือ 190 นี่ 193 หรือ 190 ได้เลย อุ้ย ข้างบนก็ชัดเหลือเกิน นู่น ทุกคน เห็นไหม
2 ที่เป็นเลข 2 ขมวด
โอ้ ขาวๆ อ่ะ 0 ดิพีเอสน่ะ 072
เออ นั่นแหละ
เป็น 372 หรือ 072
ผมว่าเหมือน 0 นะ
เออเนาะ เหมือน 0 นะ
เหมือน 0
ไม่ เมื่อกี้เห็นตรงนี้ก็เป็น 702 เลยข้างล่างเนี่ย
เหรอ
เออ อ่ะ จะชี้ให้ดู จะชี้ให้ดู ขึ้นถึงไหมเนี่ย
เอาไม้
ขึ้นไม่ถึงอีก
นี่เนี่ย มีหลอดนี่
ขึ้นไม่ถึงอ่ะพีเอส โอ้ ก็มีคนมาผูกผ้าเหมือนกันเนี่ย ดูดิ องค์นี้อะ นี่ทุกคน เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวชี้ให้ดูนะทุกคน ตรงเนี้ยเป็นเลข 0 ใช่ไหมพีเอส
0
นี่ 7
ใช่ 7
แล้วตรงนี้เป็นเลข 2
เป็นมอม้าขมวด เออ
เออ มันจะขมวดแบบนี้
ใช่ ใช่
072 แต่เมื่อกี้ผมเห็นตรงนี้ท่านผู้ชมนี่
ที่เดียวกันเนี่ยเหรอ
เออ 702 เหมือนกัน
เออ
702
ใช่ ใช่
ในกล้องเห็นป่ะ ไม่รู้ตัวไหนไม่รู้ แถวๆ นี้แหละ 702 อยู่ อันนี้ก็เป็น 072 ชัดไหม
ชัด ชัด ชัด
อ่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมทุกคน ทุกคนเห็นเลขที่เราชี้ให้ดูไหม เออ เห็นไหม ชัดมาก ท่านผู้ชมเห็นปะ 702 อุ้ย ข้างล่างก็ชัดนะพีเอส เห็นปะ นี่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ปะ 702 ตรงนู้นก็เป็น 072 โอเคไหมทุกคน เฮ้ย แต่พีเอสตรงนี้เห็นเป็นเลข 02 นะ เนี่ย ตัวดำๆ เนี่ย เห็นไหม
เห็นเหมือนกัน
นี่นะ
ใช่
ทุกคนเห็นหรือเปล่าไม่รู้
คือ 07 ก็ได้นะ
เฮ้ย มันเป็น 702 หรือ 703 เอส มันก็ต่อกันอีกแล้วเนี่ย ฮะ 03 หรือ 02 นี่
ก็เห็น
เนี่ย ตัวเนี้ยเลข 0 อันเนี้ยเลข 2 หรือเลข 3 003 หรือ 02 เนี่ย ตอนนี้เหมือนเป็นเลข 703 702 อีก ต่อกันเลยอะ เท่ากับมันเลขเดียวกันหมดแล้วนะ เท่ากับเป็นเลขเดียวกันหมดเลยทุกคนเห็นไหม มี 7 ด้วยนะตรงนั้นอะ 703 หรือ 702 อะไรตัวเนี้ยเห็นไหม นี่ มันต่อกันเลย ข้างบนมันก็เป็น 072 เหมือนกัน เฮ้ย มันตรงนั้นนะให้เลขเดียวเลยนะข้างบนอะ ค่อนข้างชัดเจนนะทุกคน เนาะ เลขชัดดีนะ โอเคไหมทุกคนนะ โอเค ท่านผู้ชมลอง ถ้าเห็นเลขอะไรตีมาทุกคน แต่ตรงเนี้ยผมเห็นเป็นเลข 072 702 แล้วก็ 702 โอเคนะทุกคนนะครับ เห็นแล้วนะครับ โอเค ขอให้ทุกคนได้รับโชคนะครับ โอเคเนาะ ไปท่านผู้ชม แต่ตรงนี้เนี่ย ลองดูท่านผู้ชมว่ามีเลขไหมนะ มีเลขไหมเนาะ อาจจะเป็นเลขนำโชคสำหรับผู้ชมทุกท่านก็เป็นได้เนาะ ใครเห็นเลขอะไรก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาแล้วกัน อุ้ย ท่านผู้ชม มันเป็นเลข 756 หรือเปล่า ตัวเนี้ย ตัวนี้มันเลข 6 ลงมาเนี่ย อันนี้ 67 ป่ะ 67 หรือ 61 เนี่ย เห็นไหมดำๆ เนี่ย 67 หรือ 61 ถ้าผมเอามือเข้าไปอย่างนี้เป็นเลข 6 นะ นี่ได้นะนี่นะ ขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วกันเนาะ ตรงนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าจะเป็นเลขอะไรได้นะนี่ มันเป็นเลขสามตัวเรียงกันนี่ แล้วก็สองตัวข้างล่าง โอเคนะทุกคนเนาะ ถ้าใครเห็นเลขอะไรตรงนี้ท่านผู้ชมฝากนะ ฝากทุกคนเลยนะ ช่วยกันคอมเมนต์คลิปวิดีโอด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้คนส่องเลขบ่าวเอกคนใหม่และมาดูอองด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปสรุปเลขให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชม ว่าจะเป็นเลขอะไรท่านผู้ชมนะครับ ครับผมท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดปราสาทเนาะ แล้วก็อยู่กับแม่ตะเคียนทั้งสี่องค์ตรงนี้ รอบที่ผ่านมาเราได้เลข 91 ท่านผู้ชมเนาะ ก็ทำให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับโชค เป็นบางท่านที่ได้รับโชคแล้วก็โอนเงินมาที่เอามาให้เราไหว้ของตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้เลขตามนี้ท่านผู้ชมเนาะ เลขที่เราไปตรงฝั่งนู้นท่านผู้ชมที่ขอนเก้าเนี่ย แต่เห็นเลขอื่นท่านผู้ชมเนาะ ขึ้นมาก็เป็น 944 นะครับ 944 นะครับ จุดหนึ่ง จุดที่สองก็คือตรงขอนแม่ฝั่งนู้นท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็นเลข 7 นะครับ 072 เนาะ ตรงนั้นเห็นเป็น 3 จุดท่านผู้ชม ซึ่งเป็นเลขเดียวกันหมดเลยท่านผู้ชมนะ อยู่ตรงนั้นเนาะ ส่วนเลขอื่นๆ ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกัน ถ้าใครเห็นเลขอะไรนะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยช่วยคอมเมนต์ที่วิดีโอด้วยแล้วกันว่าให้ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง สำหรับวันนี้ผมคนส่องเลขกับบ่าวเอกคนใหม่ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้ผมลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามคลิปวิดีโอของพวกเราด้วยแล้วกันว่าเราจะไปที่ไหนกันอีกนะครับ ฝากทุกคนด้วยแล้วกันเนาะ ช่วยคอมเมนต์คลิปวิดีโอ กดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ